โอ้ยแน่นจริงอ่ะทุกคนคะ เกดใช้มือถือถ่าย 4K ยาวๆ แต่ว่าเมมไม่เต็มเลยเนี่ยเพราะเกดใช้ตัวนี้ อันนี้คือ Orico K5 Plus นะคะ เป็น SSD แบบพกพา ความเร็วสูงสุดเนี่ย 460 เมกะไบต์ per sec ที่เกดบอกเลยว่าคนถ่ายคลิปเนี่ยต้องมี ใครความจำเต็มบ่อยๆนะคะ SSD ตัวเนี้ยเสียบปุ๊บใช้เป็นความจำเสริมได้เลย ถ่ายตัดเซฟลงดิสได้ทันที มันสะดวกมากเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะคะ ติดหลังมือถือแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวร่วงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องถือสายรุงรังเลย เพราะมันใช้แค่นี้นะคะ ก็คือเราเสียบแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บ แล้วก็ต่อกับคอมก็คือใช้ได้เลย จะโอนไฟล์กี่กิกเนี่ยก็ไวนะคะ เพราะถ่ายโอนไฟล์เร็วสูงสุดเนี่ย 460 เมกะไบต์ per sec คือเราตัดต่อจาก SSD ได้เลยนะคะ ไม่หน่วงแล้วก็ไม่ต้องรอโหลดไฟล์ให้มันเสียเวลาด้วย และที่ดีมากๆสำหรับคนที่ใช้ iPhone 16 Pro 16 Pro Max นะคะ คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะคะ Orico ตัวเนี้ยเนี่ยก็คือมันรองรับนะคะ การถ่าย 4K 120 เฟรม แล้วก็รองรับการถ่าย ProRes ด้วย ถ่ายเสร็จนะคะ ลง SSD แบบตรงๆเลยไม่ได้เข้ามือถือเรา ถ่ายปุ๊บตัดปั๊บไม่ต้องย้ายซ้ำค่ะ สะดวกมากนะนี่ ตัวนี้นะคะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะทำให้ไม่ร้อนแล้วก็speed เนี่ยไม่ drop เลย แล้วก็ช่วยป้องกันข้อมูลของเราได้ดีด้วย ส่วนตัวเกดเนี่ยใช้ตัว Orico บ่อยนะคะ เวลาออกไปถ่ายงานข้างนอก เกดเนี่ยถ่าย Log แล้วก็เอามาตัดใน MacBook นะคะ ก็คือมันสามารถที่จะเสียบแล้วก็ตัดในนั้นได้เลย ไม่ต้องโอนไฟล์เข้ามาอีกทีนึงนะ อันนี้นะคะเกดใช้ส่วนตัวเนี่ยคือสะดวกมาก ใครนะคะที่ถ่ายคลิปเยอะตัดคลิปทุกวันหรือว่าใช้ ProRes เป็นประจำเนี่ย อันเนี้ยตอบโจทย์มาก แปะมือถือถ่ายยาวๆได้เลย ไม่ค้างไม่เต็มไม่ช้า ของมันต้องมีจริงๆ Orico K5 Plus SSD แบบพกพา ของดีๆที่สายถ่ายคลิปต้องมี เกดใช้ดีจนต้องมาบอกต่อ ใครใช้ก็ชอบ ใครชอบก็คุ้ม ลุยเลย